สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ
แม่ยายน้องยังตั้งรักกัดอะไร
ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็ผมไม่ได้บินเลยนะฮะ ก็มาประกอบกับเจ้าตัว เอ็กซ์สามหกศูนย์นะครับ
ตัวเลื่อนมา
ให้กับ
กัดเช็ดตัว
ลูกค้านะครับ
กัดมาเช็ดตัว
สำหรับในวันนี้ก็ ผมประกอบขึ้นมาเนี่ยก็คือแทบจะเสร็จแล้วนะฮะ เหลือแต่ตรงส่วนของชุดหาง แล้วก็ชุดไฟเนี่ยผมสั่งไปแล้วนะครับ ยังไม่มา มาถึงพรุ่งนี้นะครับ เพิ่งสั่งไปวันนี้เพราะว่าจันทร์อังคารเนี่ย มันหยุดสองวันนะครับ
ประตูไม่สนิท
ตัวลำ
โอเค
ตัวลำตัวนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าเลือกนะครับ ว่าจะเอาเป็นสีนี้หรือว่าจะเอาเป็นสีขาวแดงนะครับ มี
วิดีโออยู่
มีให้เลือก เดี๋ยวมันจะมีอีกสีหนึ่ง วานหยิบคาโนปี้นะให้หน่อยดิสีแดง อ่า มันจะมีอยู่ สามสีนะครับ ก็คือแดงดำ แดงดำ แดงขาว แล้วก็เขียวดำนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสามสีนะครับ ก็แล้วแต่ตรงนี้เดี๋ยว ทักเข้ามานะครับ ทาง ทางไลน์นะครับ ว่าจะเอาสีไหนนะครับ โอเค นี่ผมวางไว้ข้างล่างก่อน นี่ก็เริ่มประกอบกันต่อเลยนะครับ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ ตอนนี้ชุดหางก็ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะ ทำการเซต แล้วก็จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่า ตอนที่เราเซตเนี่ย เราต้องตั้งค่าอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับ ลำนี้จะใช้วิทยุเป็น Radio Link นะครับ ก็คือยังไม่มานะครับ มาพรุ่งนี้ พอดีมันหยุดยาวสี่วันนะครับ ก็เลย เรื่องการสั่งของก็เลยชาร์จไปนิดนึง นะครับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ลำนี้ก็จะใช้เบสเป็น สาม สามหกศูนย์ นะครับ ใช้เบสความยาว สามหกศูนย์ ในความรู้สึกของผมนะครับ ก็ ผมคิดว่า เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เนี่ย ผมว่าเป็นฮอที่บินดีมากๆเลย แล้วก็
ร้อนหนาว
มันได้เบาหนึบนะครับ มันได้อาการเบาหนึบ คือถึงจะตกมาอะไรก็ไม่แพงนะครับ ราคามันถูก ราคาก็ ราคาอะไรก็ประมาณร้อยกว่าบาท สองร้อยนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างบูมอย่างเงี้ย ร้อยสามสิบสองบาทก็ได้สองอันนะครับ ได้สองอันเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เมนเกียร์ก็ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ ได้สองตัว ค่อนข้างที่จะพื้นเล่นถึงจะเอาไปฝึก สามดี ผมว่ามันก็ มันก็ไม่เครียดนะ ตกมาก็ไม่เท่าไหร่ ตรงส่วนทางด้านหน้าเสร็จแล้วก็เหลือแต่ตรงส่วนของชุดหางนะครับ หกเหลี่ยมผมจะซื้อมาไว้สองชุดนะครับ ก็จะ
ไม่อยากรู้ว่าเค้กกินอะไร
ไม่รู้หนูละลายค่ะ
นะ
ละลาย
ก็จะ
ร้อนเหรอ
ใช้ได้นะครับ
มันร้อนตอนไหน
ไม่รู้
ใช้ได้แบบถ้าเกิดว่าเราต้องถอด spindle อะไรเงี้ย
อร่อย
เราต้องใช้เบอร์สองเนี่ยคือ
แล้วของแม่
หรือเบอร์สามเนี่ยก็คือสองต้องใช้สองตัว
แล้วของแม่แช่ซื้อสิไปแช่ตู้เย็น
ทะแยงเข้าสองข้างนะครับ แล้วก็หมุนออก ถ้าเขามีถ้ามีตัวเดียวมันก็ไขไม่ได้นะครับ
ละลายหมด
ให้ละลายไปเลย
ถ้าชอบเดี๋ยวมาซื้อแช่ตู้เย็นไว้ถึงชอบเหรอ ซื้อไว้ ซื้อที่แมคโครน่าจะถูกกว่านะ
ก็
อืม อืมกินอะไรพี่กินอะไร
ไม่อยากกิน
ตรงส่วนที่เราจะต้องหยอดน้ำยากันคายนะครับ ตรง ตรงเนี้ยถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นจำเป็นมากๆนะครับ ตรง center hub นะครับ ก็หยอดสักนิดนึงนะครับ น้ำยากันคายก็หาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ
กิน
มันจะมีหลายยี่ห้อนะครับ
เค้กแมสเปื้อนไหม
โอเคแต้มแล้วนะครับ
แมสเปื้อน
ก็
สกสกปรกอ่ะ
ขันพอตึงๆนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก
เอาแล้วไม่กินข้าวเหรอ
ตอนนี้เราก็ย้ำ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเฮลิคอปเตอร์เล่นสักลำนะครับ แบบสำหรับมือใหม่ นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ เป็นตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ แบบนี้เลยนะฮะ คือสามารถที่จะ เอาไปฝึกบินได้จนถึงระดับมือโปร ก็ ก็เล่นได้ตอบ ตอบสนองทุก ทุก ทุกรูปแบบนะครับ ถ้าเราต้องการเล่นแบบไหนมันก็ได้หมดเลย เอาไปฝึกบินก็ได้นะครับ เอาบินจัดหนัก สามดี ก็ ก็ได้นะครับ
อะไร
ได้หมดนะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะ
เด็กมองหน้า
<laughs>
พ่อร้อนแล้วให้พ่อไปพัดลม พ่อร้อน หนูไปนั่งโต๊ะกินข้าวไปลูกพ่อร้อนพ่อร้อน นั่งตั้ง
สำหรับมือใหม่ที่กำลังมองหาเฮลิคอปเตอร์นะครับ เล่นสักลำหนึ่ง ถ้าพูดถึงถ้าเพื่อนๆอยากจะได้เป็นรุ่น สี่ห้าศูนย์ เนี่ย ผมว่าเพื่อนๆมาเอา เอ็กซ์ สามหกศูนย์ จะดีกว่า เพราะว่ามันได้ขนาดความใหญ่ ใหญ่กว่า เบสยาวกว่า หางยาวกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ราคาก็ย่อมเยา อะไหล่ก็หาง่ายนะครับ อะไหล่หาง่าย
เอ้า
สำหรับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับ เรื่องหางเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ อาการสั่น หรือการ หมุนของหางนะครับ ที่แก้ไม่จบ มีลูกค้า ไม่ใช่ลูกค้าหรอกก็คือ เอฟ ซี นะครับ ทักกันเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ หางไม่หมุน ฮอปขึ้นมาแล้วหางหมุนติ้ว ต้องแก้ตรงไขตรงไหนอะไรยังไง นะครับ ตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวผมก็จะนำมาฝากในคลิปต่อๆไปนะครับ ยังก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวลำนี้ผมก็จะนั่งเซต นะครับ ใช้กล่อง กล่องเซตเคบาร์กล่องเหลืองนะครับ ไม่ผมไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์เซตนะครับ ผมใช้เป็นการ์ด แต่แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้คอมเซตก็ได้นะครับ แต่คือ แต่ในเรื่องของการเซตค่าเบื้องต้นเนี่ย การ์ดเซตก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อืม โอเค แล้วเดี๋ยวก็ใส่บอลลิงก์ไปตรงนี้นะครับ อ่า โอเค ชุดหางเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องมาทำตึงสายพานอีกทีหนึ่งนะฮะ ให้สายพานมันตึงๆหน่อย เราก็ดึงจากตรงประกับบูมตรงทางด้านนี้นะครับ กับ คือให้สายพานมันตึงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีน็อตตัวหนอนล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ เราขันข้างหนึ่งให้แน่นๆก่อน เดี๋ยวก็ไปย้ำอีกข้างหนึ่งก็ได้ครับ มันจะมีข้างละ ห้าตัว ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เดี๋ยวใช้น็อตล็อกเอานะครับ เพราะว่าถ้าแน่นเกินไปเดี๋ยวหัวมันจะเยินถอดไม่ออกนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาเฮลิคอปเตอร์เอาไว้ฝึกนะครับ ที่ในราคาที่แบบว่าจับต้องได้ก็ผมว่าคงไม่มีอะไรที่มัน ที่ที่ มันต้องจบที่ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ ผมคิดว่า เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะคือคำตอบ หย่อนไปดึงออกมาหน่อย เล็งไอ้ตรงชุดหางให้มันตรงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะขันน็อตตรงนี้ปิดเลย
ผมอยู่ตอนไหนอะ
มือใหม่ก็บินได้นะครับ มือมือโปรก็บินดีนะครับ สำหรับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ลำนี้นะครับ
เอาพี่ไปถูไปข้างนอกอะ กินจะได้กินข้าวสบาย
สายพานหลุดจากรางนะครับ เอาใหม่ อ่า เข้ารางแล้วนะฮะ โอเค ให้มันตึงนิดนึง เดี๋ยวพอเวลาใส่เบรกเข้าไปแล้วก็มันก็เกิดการมีน้ำหนักนะครับ พอเวลามันเหวี่ยงก็จะเกิดการลื่นขึ้น สายพานเวลาใส่เข้าไปใหม่ๆ มันก็จะ มันก็จะแบบว่าฝืดๆหนืดๆนิดนึงนะครับ หาฟิล์มตั้งกัน เดี๋ยวพอบินไปสักสองสามไฟล์มันก็เริ่ม มันก็เริ่มที่จะ ไอ้นี่ละ เริ่มที่จะแบบเริ่มลื่นขึ้นแล้วนะฮะ ไม่ใช่ อ๋อ น็อตอยู่ตรงนี้นี่เอง
เราต้องการลมในการนั่นแม่ต้องการลมในการให้ตัวแห้ง
ๆอะไรนะ
ผมหาน็อตไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ก็เจอแล้วล่ะนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ วันนี้ผมมีประกอบ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ สองลำนะครับ คืนนี้ก็น่าจะต้องเอาให้เสร็จ อีกลำหนึ่ง อีกลำหนึ่งก็เป็น เอช วัน นะครับ แต่ลำนี้เป็น เป็นกล่อง เคบาร์ หลายคนถามผมว่า ถ้าเราจะบิน อ่ากล่องเนี่ย ถ้าอย่างมือใหม่เนี่ยควรจะเล่นแบบไหนดีนะครับ ก็มันจะมีอยู่สองทางเลือกนะครับ ก็คือว่าถ้าเราต้องการฝึก ต้องการที่จะฝึกบินจริงๆ เราอยากจะบินให้ได้นะครับ ก็มาเก็บพื้นฐานเก็บอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็ต้องมาบินแบบกล่อง K-bar นะครับ แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสนะครับ เราอยากจะบินได้โดยที่เราไม่ต้องมีพื้นฐานอะไรเลย ก็เราก็มาบินแบบ จี พี เอส หรือว่าบิน เอช วัน นะครับ บิน บินแล้วเกิดความสุขก็จบแล้วครับ ไม่จำเป็นจะต้องบินเก่งอะไรมากมายนะครับ ก็อยู่ที่ความต้องการของ ของแต่ละคน บางคน บางคนก็บอกว่า เอาแล้วบินอย่างนั้นมันจะสนุกเหรอ บินแบบที่เราไม่ต้องมาฝึกอะไรกันเลย บินแบบ เอช วัน ก็ตรงนี้มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็ต้องการบินแบบนั้น แบบว่าเป็น จี พี เอส นะครับ บางคนก็อยากจะบินแบบกล่อง K-bar หรือ Beat X นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับ ความต้องการคนเราไม่เหมือนกัน ครับ ถ้าเรา ถ้าเรา ถ้าเราสรุปว่า เออ คุณบินอย่างนี้คุณจะมันเหรอ อย่างเงี้ย คือเราเอาตัวเองมาตัดสินนะครับว่า คุณบินอย่างเงี้ย คุณไม่มีความสุขหรอก มันจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ เขาอาจจะมีความสุขในแบบฉบับของเขาก็ได้นะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องมาบินเหมือนกันนะครับ ต่อตอนแรกๆที่ผมหัดเล่นใหม่ๆเนี่ย คือผมมองว่าบินแล้วเนี่ย มันจะต้องต่อยอด จะต้องฝึกฝีมือต้องเก่งขึ้นนะครับ ผมเชื่อแบบนั้นตอนแรกๆนะครับ แต่ตอนหลังๆเพิ่งผมบินได้อะไรได้แล้วตามที่ผมต้องการแล้วเนี่ย แต่ที่ผ่านมาเนี่ยคือ มันก็มีความ มันก็มีความสุข แต่มันก็สุขๆแบบ ทุกๆมั่ง เพราะมันต้องเสียตังค์ <laughs> ค่าซ่อมค่าอะไรนะฮะ แล้วก็มาคิดทบทวนดูก็คือ เออ เราต้องบินเพื่อความสุขดีกว่า อืม เราถึงจะ ถึงจะมีความสุขกับมันนะครับ ถ้าเราบินแล้วเราไม่มีความสุข ผมว่า เอ่อ ก็ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่าเราที่เรามาเล่นฮอเนี่ย เราเล่นเพื่ออะไรนะครับ ถ้าเล่นแล้วเกิดความสุขก็ผมก็สนับสนุนนะครับ ก็เล่น เล่น เล่นต่อไปนะครับ แต่ถ้าเล่นแล้วเป็นหนี้เป็นสินนะครับ กู้หนี้ยืมสิน หรือมีปัญหาทางเรื่องของการเงินนะครับ อ่า แฟนด่ามั่ง เงินไม่พอใช้อะไร อันนี้ อันนี้ผมไม่สนับสนุนนะครับ กู้เงิน กู้กดบัตรเพื่อจะมาซื้อฮอหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ผม อันนี้ผมคิดว่ามัน มัน ผม ผม ผมว่าไม่สนับสนุน ไม่โอเคนะฮะ เล่นแล้วตัวเองจะต้องเกิดความสุข แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อน หรือ หรือทำให้ครอบครัวเดือดร้อนนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ เดี๋ยวผมขอประกอบฮอ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ต่อจนกว่าจะเสร็จนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ canopy ก็สามสี เดี๋ยวผมจะ ยังไงก็ไลน์มาให้ได้เลยนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ